วัดปากน้ำหรือวัดปากน้ำโจ้โล้ อยู่ที่ตำบลปากน้ำ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นวัดราชมหานิกาย วัดปากน้ำโจ้โล้เดิม เป็นสำนักสงฆ์อยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลาย หน้าวัดมีคลอง ไหลผ่านมารวมกับแม่น้ำบางปะกง พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของทัพพม่า ซึ่งมีทั้งทัพบกแล้วก็ทัพเรือ ได้ต่อสู้แล้วก็พ่ายแพ้ต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเจดีย์ขึ้นณที่แห่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์ แต่ต่อมาเจดีย์นี้ถูกน้ำกัดเซาะพังทลายลงไป ไม่เหลือ กรมศิลปากรจึงได้สร้างขึ้นมาใหม่ในบริเวณเดิม คำว่าโจ้โล้ มาจากการที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงวางแผนยุทธการการสงครามเข้าตีทหารพม่าโดยการที่ทรงโล้เรือมาตามน้ำให้ทหารพม่าเห็นว่าทรงมาเพียงลำพัง ให้ทัพพม่าตายใจ แล้วก็ให้ทหารซุ่มล้อมโจมตีจนได้ชัยชนะ และได้เรียกกันต่อมาว่าเจ้าโล้ แต่ต่อมาเพี้ยนมาเป็นโจ้โล้ และอีกประวัติหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าลำน้ำเนี้ยมีปลากระพงชุกชุม ซึ่งปลากระพงนี้ชาวจีนจะเรียกว่า ปลาโจ้โล้ เป็น อีกชื่อหนึ่ง จากข้อมูลของกรมการศาสนาระบุว่าได้ตั้งวัด ปากน้ำขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2336 เอกลักษณ์ของวัดที่สำคัญก็คืออุโบสถ ที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยนะคะ เป็นอุโบสถสีทองทั้งหลัง จะมีความสวยงามมาก ประดับตกแต่งด้วยลายกนก ลายไทย ลวดลายไทยต่างๆนะคะ แม้แต่ที่เสาเนี่ยก็จะมี เป็น ปูนปั้น รูปยักษ์เคลือบฉาบด้วยสีทองทั้งหมดนะคะ ตามซุ้มประตูหน้าต่าง มี การตกแต่งเอาไว้อย่างวิจิตรพิสดารสวยงามตะลึงพรึงเพริดไปหมดเลยค่ะ เมื่อเราก้าวเข้าไป ภายในอุโบสถมีหลวงพ่อโตเป็นพระประธาน จำลองมาจากพระพุทธชินราช ด้านหน้าของพระประธานก็จะมีรูปของพระเจ้าตากสิน เวลาที่จะกราบไหว้สักการะก็จะไหว้ด้วยพานเครื่องทองน้อย แทนการจุดธูปเทียน ด้านบนของอุโบสถมีการสร้างบุษบกไว้ที่ด้านบนนะคะ บนอุโบสถเพื่อบรรจุพระบรมธาตุ ภายในอุโบสถมีการนำลวดลายปูนปั้นจำหลัก หรือใช้แม่พิมพ์สร้างงานขึ้นมา ประดับตกแต่งภายในอุโบสถ ซึ่งก็ใช้สีทองทั้งหมดเหมือนกับภายนอก แทนการใช้ภาพจิตรกรรมฝาผนัง อันนี้เป็นหลวงพ่อโตนะคะ ที่จำลองมาจากพระพุทธชินราช เป็นพระประธานภายในอุโบสถ
นี่ค่าน้ำค่าไฟนะลูก ค่าน้ำค่าไฟด้วยได้ไหม ได้ไปเหมือนกัน
หลังจากที่ได้กราบสักการะนะคะ หลวงพ่อโตองค์พระประธานภายในอุโบสถ เรียบร้อยแล้ว มีการทำบุญตามกำลังศรัทธา เล็กๆน้อยๆ เราก็เดินออกมา ดูความสวยงามของอุโบสถวัดปากน้ำโจ้โล้นี้โดยรอบเลยนะคะ ขณะที่เดินไปเนี่ย เราก็มีความรู้สึก ชื่นใจใน ศิลปะการก่อสร้างที่งดงาม เกินคำบรรยายใดๆ ยิ่ง มีการให้เป็นสีทอง มีคุณค่าเพิ่มขึ้นอีกมากมายมหาศาลเลยนะคะ เดินดูไปเรื่อยๆ ไม่รู้จักเบื่อ เพราะว่าความวิจิตรพิสดารของลวดลาย สีเหลืองทองอร่าม ทำให้เกิดความสดชื่น ทำให้เกิดความอิ่มเอม เกินที่จะบรรยายได้ มันเป็นความประทับใจ ความรู้สึกที่มีอยู่ภายใน ชื่นชมนะคะ ในสิ่งก่อสร้างประติมากรรมของเราที่งดงาม เกินบรรยายจริงๆ ด้านบนหลังคานะคะของอุโบสถ มีการประดับด้วยพญานาคแล้วก็ธรรมจักรตรงกลาง ดังที่กล่าวว่ามีบุษบกยอดฉัตรอยู่ส่วนบริเวณกำแพงแก้วชั้นนอก ตกแต่งด้วยลวดลายธรรมจักรสลับกับโคมไฟรูปช้างสามเศียรเป็นระยะระยะไป เนี่ยค่ะ อันนี้คือบริเวณกำแพงแก้วนะคะ นับว่าเป็นอุโบสถสีทองที่ เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่ทาสีทองทั้งหลัง ซึ่งเปรียบเสมือนกับการจำลองภาพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อมีผู้มาพบเห็นก็จะเกิดความปิติสุข แล้วก็เลื่อมใสศรัทธาต่อพุทธศาสนา จะเห็นได้ว่าโดยรอบพระอุโบสถนั้นตกแต่งด้วยพระพุทธรูปเป็นจำนวนมาก สำหรับตัวอุโบสถก็สร้างแบบก่ออิฐถือปูนนะคะ แล้วใช้สีทองทาทับทั้งหมด อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจจะอยู่ภายในพระอุโบสถ คือการ ลอดใต้ฐานพระประธาน เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยบริเวณทางเข้าเนี่ยจะหลบมุม ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆ ถึงจะรู้ว่ามีทางเดินลอด เป็นทางเดินระยะสั้นๆ อยู่ด้านในนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยจะมีพัดลมช่วยระบายอากาศ เวลาเดินก็ให้เดินเข้าทางซ้าย และเดินทะลุออกมายังฝั่งขวาของพระประธาน ขณะลอดก็จะมีบทสวดมนต์ภาวนา อธิษฐานจิตเพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิ ส่วนทางด้านขวาของพระอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปปางอุ้มบาทองค์ใหญ่ตั้งเด่นเป็นสง่า ค่ะ ซึ่งเราจะมองเห็นทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นพระยืนองค์ใหญ่ที่มองเห็นในทุกจุด แต่ว่าเป็นด้านขวาของอุโบสถค่ะ นอกจากตัวอุโบสถสีทอง นะคะ แล้วก็ยังจะมี สถานที่สำคัญสำคัญภายในวัดปากน้ำโจ้โล้อีกนะคะ อย่างเช่นศาลาปู่หมอชีวกโกมารภัจปู่นารอด ปู่ตาไฟ บรมครูของการรักษาโรคทั้งปวง แล้วก็ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงประทับท่านั่ง พระหัตถ์สองข้างกำดาบที่วางอยู่บนพระเพลา ด้านข้างเป็นรูปปั้นทหารองครักษ์ ผู้คนเนี่ยมักจะมาบนบานศาลกล่าวขอสิ่งต่างๆ เพื่อความสำเร็จส่วนใหญ่ก็จะบนขอเรื่องหน้าที่การงานนะคะหนี้สิน เมื่อได้สมปรารถนาก็มักจะมาถวายไก่ชนปั้นเป็นการแก้บน วัดปากน้ำโจ้โล้ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง มีความโดดเด่นด้วยโบสถ์สีทองเหลืองอร่ามทั้งหลัง งดงามตระการตามาก หลังคาของอุโบสถประดับด้วยพญานาคและธรรมจักร ตรงกลางมีบุษบกยอดฉัตร ส่วนกำแพงแก้วชั้นนอกนั้นตกแต่งด้วยลวดลายธรรมจักร สลับกับโคมไฟรูปช้างสามเศียร ภายในวัดมีโบราณวัตถุที่น่าสนใจหลายอย่าง หนึ่งอย่างในนั้นก็คือเรือเก่าอายุ100 กว่าปีที่จัดแสดงไว้บริเวณศาลาการประเรียน ส่วนบริเวณด้านหลังวัดเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามของแม่น้ำบางปะกง ส่วนชื่อวัดคำว่าโจ้โล้นั้นมาจาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงวางแผนรบเข้าโจมตีทหาร พม่าโดยการโล้เรือมาตามลำน้ำให้ทหารพม่าตายใจว่าพระองค์มาเพียงลำพังคนเดียว แล้วก็ให้นายทหารซุ่มล้อมโจมตีอีกทีจนได้รับชัยชนะเลยเรียกกันว่าเจ้าโล และต่อมาก็เพี้ยนเสียงเป็นคำว่าโจ้โล้นั่นเอง ซึ่งวัดนี้กลายเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศชาติไทยเราสถานที่หนึ่ง ที่เคยมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น และวัดนี้ตั้งอยู่บริเวณปากน้ำ เลยกลายมาเป็นที่มาของชื่อวัดปากน้ำโจ้โล้
เมื่อท่านไหว้
เมื่อกี้พอหนูถ่ายไปถึงประตูแบตหมด
ประตูอะไรอ่ะ
ประตูเข้าอ่ะ เอาพี่เอาไปกินก่อน
ไปว่ายน้ำ
นี่นี่นี่ตายมานี่ นี่ข้าวต้มปลา นี่